ครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ
ว่านี่
โอ้ตะกี้เป็นถนนมานี่
เข้าสู่ช่องทองใสพารวย
สมัย
ที่บ่
นะครับเนาะ
โบราณสิครับนี่เรื่องนี่เป็นคลองอยู่นี่ดิ
ครับวันนี้ก็ได้เดินทางมาทางนี้นะครับเนาะทาง
ต้องไปนี่
บ่
ทางเป็นโศกอยู่ว่างนั้น
โพนพิสัยเช่นเคยนะครับ
อ๋อเป็นทางเก่า
เป็นทางเก่าลงไปหาหน้าไอ้กันที่นี่ละว่างช่วงดำหน้าแล้วเขากินเรากินยาอยู่ ไปเตะนะเอิกลานที่เพียงหน้าคุณเลือดอักออกมา
อืม
อ๋อนี่เหรอครับว่าเสียงดังรบกวนเขา
ปาดโธ่บ่ บ่ อืม
ไปหนีหนีหนีกูบอกนี้
โอ้ไปไปซั่น
อยู่น้ำแบบ ถ้าเกิดผมไม่เป็นหยัง
โอ้ ครับผม เพิ่นก็อยากได้ต้องการความเงียบคือว่าล่ะเนาะ
ไปได้เลยแต่ก่อนผมก็
ปู่กระเบื้องแตกเพิ่นไป
จะพอกันท่านเคยมันมานาเนาะ โทรเขาไปในบ้านว่ามีเรื่องตัวมันยังเขามาในตอน
ครับ
ผมก็เอาเอิ้นซุ่มลูกหลานมาหมามาอะไร ไม่บ่มีหยังสั่ง
อืม
อีมาเพิ่นมาผูกมันซอยเพิ่นจอดรถที่เทิงพุ่น
ครับ
ว่าแม่นโจรตักรถเพิงบัดนึงว่าซั่นว่า
โอ้
เลขบอกอยู่รถแกหันบาด
เออเขาว่าอยู่ <laughs> ว่าคล้ายๆเหมือนไม้เหมือนอะไรทับรถนี่แหละ
แม่น
<laughs> ดังแรงเลยทีนี้
ผู้ผัวก็ได้ยินผู้เมียก็ได้ยินบาด
ไปออก ครับ ออกเลขรถเฉยเขาว่าคุณพ่อเขาว่าทีนี้ นี่นะเพื่อเป็นโชคเป็นชัย ภูมิเขา
ครับวันนี้มาเข้าไปเบิ้งนะครับว่า เพิ่นสนทนาธรรมอิหยังกับหลวงปู่นะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่น ไปนั่ง ภาวนามาแต่ในดอนนะครับ ในดงในดอนในป่านี่นะครับ มาเข้าไปเบิ่งกันนะครับ ว่าเพิ่น สนทนากันหยังนะครับ หลังจากที่หลวงปู่เพิ่นได้ออกมาจากป่านี่นะครับ
โอ้ นั่งโดนปานใดเห็นตัวเลขนั่น
เข้าไปก็หาที่เลย
บ่
มันเห็นเลยนะ
อืม
เขาไม่ได้บอกใส่หูดอกแต่ว่ามันโตขึ้นตัวเลขขึ้นมา
โอ้ว่าบ่ได้บอกเป็นกระซิบใส่หูแต่ว่าเป็นตัวเลขให้เห็น
ตัวเลขคือตัวเลข457
457
เนี่ยตัวเลข4อยู่ไกลกันจังหน่อย เลข57อยู่ไกลกันที่กัน
เลข57อยู่ติดกัน
เนี่ย
เลข4อยู่ไกลออกไปยายกันออกไป
ไกล ใหญ่ออกไปบ่ติดกัน
โอ้ยแล้วจังที่เฮาสิตีความจังไดบัดนี้ปู่
มันอยู่ไกลก็เป็นหลักร้อย
บ่
<coughs> มันอยู่ไกลกันเนาะ
ครับ
มันก็บ่ห่างไกลกันปานใดดอกมันซ้ำประมาณนี้นะตรงนี้นะ
ตัวสีหยังปู่
ฮะ
ตัวสีแดงครึ่ง
มันก็บ่แดงก็สีขาวนั่นล่ะ
โอ้สีขาวเพิ่นเลื่อนนี่ล่ะติ
เออ
สีขาวแจ้งๆ
เออขาวแดงมันบ่ได้เป็นสีแดงสีแดงมันก็สีขาวออกคือเก่าค่ะมันสิออก
โอ
มันบ่เกี่ยวกันกับแดง
้ เอ้าเดี๋ยวเด้อบัดนี้478บ่ปู่ เอา475
457มัน475เด้
โอ้ 457เอามันเข้ากับเลขปู่ที่ปล่อยที่แรกบ่ล่ะปู่
<coughs> สี่ ของข่อยมัน675
675
<coughs> นั่นแหละ
สองตัวได้บ่ปู่นี่สองตัวเพิ่นให้บ่
บ่ คันเฮาสิตัดหรือสองตัวเฮาก็ตัดตัวเนาะ
โอ้ให้ว่าอยู่ในนี่ตัดเอาโลดเนาะปู่เนาะ
เออตัดเอาเนาะ เฮาสิซื้อ57เฮาสิซื้อ57ซื้อก็ซื้อตัวเนาะ แต่ว่าเลข4 อยู่ไกลมันสิเป็นหลักร้อยตัวเนาะมันอยู่ไกลกันเนาะแต่คู่นี่มันคู่57มันเห็น
โอ้ ครับผม โอ้
แจ้งเลย
คู่57นี่เห็นแจ้งชัดเจน
เออนั่นล่ะ นี่คันว่าภูมิมันให้มันก็สินั่นแต่ว่าข่อยไปมื้อนี้ข่อยไปลงกับปู่ ข่อยก็เห็นบัดนี้7075เด้
ใส่
075
แม่น
ตอนไปลงอุโปตอนไปนั่งสวดบ่
มันเลขศูนย์นี่เลขศูนย์มันคล้ายสิมีหาง ถ้าบ่มีหางคือเป็นสงสัยคือว่านะ
ระหว่างสิเป็น6หรือเป็น0นี่ติ
<coughs> เออนั่นล่ะ นั่นล่ะมันบ่แจ้งตัวนี้แต่ว่า 75มันแจ้งอยู่75ลงกับปู่งวดที่แล้วนั่น71ลงกับปู่มันก็ออกอีกบ่อยากเว้าหลายตัว
ครับผม <laughs>
<laughs> ลงกับปู่ แต่อยู่เลขอยู่วัดมันก็เลยตัวเดียวเขาน่ะ เขาสิบอกมานี่เลขอยู่วัดมันสิเป็น675เด้
675
เลขอยู่วัด675
เลขภูมิวัดเนาะปู่เนาะ
ภูมิวัดนี่
โอ้ก็แปลว่ามาตรงกันตัว57นี่ตรงกัน
มันตรงกันเลย
5775นี่เนาะ
แม่น
โอ้เพิ่นก็สิอนุโมทนาอยากสร้างวัดสร้างว่าน้ำปูอยู่ดอกเดียวเบิ่งเพิ่นมาเพิ่นก็ให้รถไหม
แต่ว่ามันผิดแต่ว่าหลักร้อยเนาะ อันนี้เนาะ <laughs> หลักร้อยเป็น6อันนี้เป็น
ครับผม ห้อยเฮาถือ 2ตัวก็พอแห้งนี่บ่ต้องถือฮอด3ตัวดอกปู่
อันนี้ เขาบอกว่าเลขสิออกตัวเก่าเด้อว่าซั่นอยู่ภูมิอยู่พุ่นเนาะ
ครับ
ภูมิตัวเก่าเลขตัวเก่ามันคือ675มันเคยออกเด้ ตัวเก่า
ครับผม
พันที่ไปพันที่สามหมวดไปเนาะ เขาก็ได้ต้องงวดคนนี้เลขตัวนี้เพราะว่าที่เป็นเลขบนเลขบนนะบ่ทันเป็นเลขล่างบ่ทันเป็นเด้
บะ โอ้ ครับผมเอาเลขล่างยังบ่ได้เนาะ
บ่ทันได้เด้เลขล่าง
ครับ
มีแต่เลขบนอย่างเดียวเด้
ครับผม
มันสิเป็นบนอย่างเดียวมันบ่ได้เป็นล่าง ก็มันเข้ากันจังซี่มันก็ พอเล่นได้เนาะ
ครับผมโอ้ยพ่อเรียนได้แล้วนะมันเข้ากันนี่หาเข้า57ถึงเบิดสมองอยู่ไปเอามากอะไรเนาะ
ก็พิจารณา นั่นล่ะมันได้สามหม่องเด้นี่
อุปโปนี่คือได้ศูนย์มาเป็นหลักร้อย
แม่นแม่นแม่น
แล้วบัดนี้มาภูมินี่เนาะมาภูมินี่ได้4เป็นหลักร้อยแต่ว่าอยู่ห่างบัด
สี่ อยู่ห่างกัน
อยู่ห่างนี่ล่ะปัญหามีอยู่ห่างนี่ล่ะก็เลยบ่เข้าใจปานใดแต่ว่าก็
ห่างมันก็สิเป็นหลักร้อยเด้เนาะมันบ่อยู่ติดกันเนาะ
ครับผม
คันอยู่ติดกันเฮาสิมีปัญหาเด้
ครับ
เฮาสิได้ซื้อ4 5กับ57เด้
โอ้
แม่น
โอ้แม่นอีหลีเนาะ
อันนี้เขามันอยู่ต่างหากมันก็สิเป็นหลักร้อยเนาะ
สิแยกไว้ให้เนาะ
สิแยกไว้ให้นะ คือว่าเขาไปที่แรกผมไม่ได้ขาดที่ไป
ครับ หมูก็ควักมาเลย
มันก็พวก
โอ้ยจะแม่นเพิ่นอยากมาบอกคักปู่ก็ได้จะแม่นอยากให้ถือคักเนี่ยผู้เพิ่นก็ได้
คือได้จังซี่ล่ะ
อยากให้ลูกหลานได้โชคได้ชัยตัวนี่
เพราะว่ามันอยู่เรียกๆมันบ่เปลี่ยนฝันไปฝันมาเรียกอยู่วัด
สุเทียบคันเป็นงวดก่อนปู่ฝันหลายเที่ยวดิเนาะ
ฝันหลายเที่ยแล้วเห็นหลายเที่ยแล้ว เห็นตัวนี้ตัวนั้นแล้วนี่มันตัวเก่าอยู่นี่
ครับ
ตัวเก่าย่างตัวเก่าเรื่องนี้
ครับ
แต่พี่แต่ว่าสามตัวนี้เขาสิจะต้อง กลับไปกลับมาเอาอย่างนี้สามตัวนี้ก็ตัวไปเลย
ซับไปซับมาเลยติ
อันนี้เป็นสองคู่นะมูเป็น
สองคู่ในลักษณะใดปู่
75ที่เห็นบ่ล่ะ75กับ56ไปจังซี่นะ
โอ้75กับ56
มันสิเป็นจังซี่นะ
เอาหกมาใส่น้ำคือเอาง่ายๆว่าสับ
สับ
ไปสับมา
65มันอันนี้มัน56ติกลับความจริง
56 65เขียนกลับไว้พร้อม
คือตัวนั่นคือ75 7น่ะไป75 57น่ะไปคือตัวเด่นคือ75เลย
ครับ ตัวเด่นนี่คือ75
75
วงกลมวงกลม
เพราะมันได้สองหม่องคือกันเด้
มีลงอุปโปน้ำอุปโปเป็น057
75
ก็075
075
ตอนเพิ่นไปลงอุปโปเมื่อเช้านี่
ก็ลง75คือเอาล่ะ
ครับผมลง75ครับก็แปลว่าเลขท้ายตรงกันบ่ตรงกันแต่หลักร้อย
มันบ่ตรงกันแต่หลักร้อย
ให้ว่าก็ไม่แยกหลักร้อยออกมานี่คือหม่องนึงได้6หม่องนึงได้4หม่องนึงได้0
แม่น
แล้วจะเอามาร่วมกันซะหลักร้อย
อย่าร่วมกันเถอะมันอยู่ต่างหากกัน
เราเรียนเสียดอกปูเอาก็ตามปูว่านี่แหละเนาะ
คือว่าตัวนั้นล่ะบ่เปลี่ยนไปดอกมาดอก
ครับ แต่ว่าให้ว่าปูมั่นใจว่าเป็นบน
เป็น
ครับเป็นลักษณะนี้
เป็นบนต้องหวดถึงบนแท้
ครับ
อยู่นี่มันก็เป็นบนที่เขา
ครับ
บนที่เขา
แต่ให้ว่าได้เลขตัวเดียวกันเนาะปูเนาะ
ตัวเดียวกัน ก็ไปนั่งข้อหาที่แล้วมันมาได้เลยพอนั่งอดทนมันสิขึ้นมาอีกว่า
โอ้ก็สินั่งโดนหั่น โอ้หาหน้าที่นี่ได้เลขแล้ว ก็แล้วล่องนั่งต่อไปก็น่าคเทียเลขมาอีกที
เลยนั่นก็บ่มีเท่านั้น
โอ้
ก็บ่ได้อีกเลย
แต่ว่าเพิ่นให้แล้วเพิ่นให้แล้วแล้วได้แล้ว
ก็เลยออกมาเลยนะ เสียเวลาทำเนาะ เลยว่าเลยตัวเดียวกัน
ครับ
เรียกคือเดี๋ยวนี้คือมีแต่เกียรติหลายเลย
เจ็ดมันเล็งเดี๋ยวนี้ก็ได้
เกียรติเล็งขนาดนี้ อันนี้นะ ก็บ่มีหยังหลายเด้อ
ครับผม
เท่านี้
เอาที่เนาะสันเนาะปูเนาะตกลงว่าสรุปเนาะ
สรุปกันเท่านั้นล่ะ
มาผม
บนอย่างเดียวเด้อนี่บนบ่ได้ชั้นล่างเลยบนอย่างเดียว
ที่สรุปครับพ่อพี่น้องครับงวดวันที่16ตุลาคม2564งวดที่สิฮอดนี่นะครับ ภูมิวัดปู่กระเบื้องแตกนี่ได้มา675ได้675มา แล้ววันนี้เมื่อนี้ล่าสุดนี่เพิ่นไปนั่งไป ลงอุปโปไปนั่งสวดเนาะปู่คือไปนั่งฟัง
นั่งฟังที่แล้ว
โอ้ไปนั่งฟัง
จิตก็ขึ้นมาเห็นเลย
โอ้ไปนั่งฟัง
งวด
ตัวเลขพุดมาเลย
แม่นงวดก่อน71ครั้งแล้วข่อยบ่บอกมันจะฟัง
ครับ
อีพ่อบาเลขก็สิว่าไป
ไปนั่งอุปโปเนาะ ไปฟังไปลงอุปโปไปลงอุปโปก็ได้มา075คือกัน มื้อนี้ มานั่งอีกพุ่มหนึ่งครับมื้อนี้ก็ได้มานั่งอีกพุ่มหนึ่ง พุ่มนี้ปูเพิ่นก็ให้มา457แต่ว่าเลข4อยู่ห่างๆนะครับเลข4หลักร้อยนี่อยู่ห่างเลข4ขึ้นก้อนบ่ปู
ว่า57 57ก่อน
57ขึ้นก้อน
แม่น
จะค่อยเลี้ยวเห็นเลข4ที่หลัง
แม่น
นี่ล่ะบ้านนี่ล่ะมันก็
มันอยู่ทางหน้ากันเด้มันอยู่ทางหลัง
โอ้เพิ่นอยู่ข้างหน้าบ่
เลข4อยู่ทางหน้าเด้
โอ้เลข4อยู่ข้างหน้า
57ขึ้นก่อนเลข4มันอยู่จังซี่เห็นบ่
โอ้
57ขึ้นซี่เลข4มันอยู่จังซี่
ครับ
ก็ขึ้นทางหน้าเขามันบ่ได้ขึ้นทางหลังเด้
ครับผมเอา ชัดเจนสั่นเนาะ ถือว่าชัดเจนเอาจังไดกันขอบคุณครูหลายๆสำหรับตัวเลขมื้อนี้นะครับแต่คือสิบ่มีการเปลี่ยนแปลงหยังนะครับสำหรับเลขบนนะครับเหลือแต่เลขล่างเท่านั้น
เลขล่างก็จ่อมือก่อนอีก
ครับผม
4-5 มื้อก่อน
ครับ
โทรบอกดอกกันมันได้
มีเปลี่ยนแปลงจังไดเนาะปูเนาะ
นี่มันเปลี่ยนแปลงตัวเก่าอยู่
ครับผม
นี่แต่ว่าตัวเก่าเขาก็บอกมาบอกอยู่ว่าตัวเก่าเลขตัวเก่าได้ ตัวเก่ามันเคยออก675เด้มึงเจ้าเบิ่งเด้อ
โอ้มีผู้มาบอกไอ้ตอนฝันบ่นี่อันนี้ปู
บ่แม่นแล้วนั่ง
นั่งคือเก่านั่งสมาธินี่ มีผู้มาบอกว่าเลขสิออกตัวเก่าเด้อที
แม่น
ตัวเก่านี่มันตัวเก่าใดเนาะบาดนี่เนาะมันคือเก่าหลายงวด
ก็เขียนนี่เด้เขาก็เขียนไว้เด้ตัวเก่านี่
โอ้นี่675เนี่ย
เขาเขียน567แม่นบ่ หมดพอข่อยเห็นเจ้าไหม
ครับครับ
765ถึงเว้ย
765
ตัวเก่าตัวเก่ามันคือตัวนี้มันไปออก
แต่ว่าบัดนี้เลขที่ได้มากับ675
แม่น
ก็ซ้ำตัวเก่าเก่าล่ะแต่ว่าซับตำแหน่งปู
ซับตำแหน่ง
ลองเบิ่งเสร็จแล้วเนาะปูเนาะ
เอาไปเชียง
เทียได้โชคได้ใช่เอา
ให้พวก
ครับผม
ญาติโยมไปเบิ่งลองเบิ่ง
เอาขอบคุณปูหลายๆจ้ะนะเอาซ้ำนี่ล่ะจ้ะนะเว้าโดนหลายมันคำในปูเนาะบ่ได้ไปใส่มาใส่ที่มือนี่ เอา เดี๋ยวทายนี่จักหน่อยกันบัดนี้ โอ้นี่เด้อครับพ่อพี่น้องเด้อนี่เอาเบิ่ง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 น้ำกันบัดนี้ นี่ครับเอาแย่งเบิ่งน้ำกันนี่นะครับเลขสรุปเรื่องเบิดนะครับ นี่ครับ เลขไปลงอุปโกกับ075เลขมานั่งอยู่ภูมินี่นะครับก็ได้457
นะครับนี่ก็คือ เป็นตัวเลขแนวทางของ ปู่กระเบื้องแตกนะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นได้ออกจากป่า ของบ้าน ป่าของเขตพื้นที่บ้าน โคกพัฒนานะครับ หลวงปู่เพิ่นก็ได้มาออกมาแล้วเพิ่นก็มาบอกอยู่ที่457หรือว่า657ในตัวเลขเก่าในข้างก่อนนะครับ ก็ยังอยู่ที่57นะครับเนาะ5775นะครับ ส่วนตัวเด่นอีกกับ คู่หนึ่งก็คือ5665นะครับ อาจจะเป็นเพื่อขึ้นเพื่อลงนะครับ แล้วก็075นะครับ สำหรับงวดวันที่16นะครับ16 ตุลาคม64นะครับ อาจจะได้ก็พินิจพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ ว่าจะเป็นตัวใด มั่นใจหรือไม่อยู่กับการตัดสินใจของพี่ของน้องของ FC ทุกท่านนะครับ มักชอบก็ค่อยจัดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะมักถ้าชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่16 ตุลาคม64นี้ไว้นะครับ ทางช่องสนับสนุนให้ จัด ซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับทางช่องไม่ได้ มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ เอาสำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะ ขอยุติการถ่ายทำไปเพียงแค่นี้นะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม